ปลื้มไปด้วยวิน เมธวิน ยอดติดตามไอจีทะลุ 10 ล้านฮอตติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับ 1 วิน เมธวิน พระเอกดาวรุ่งขวัญใจแฟนๆ ยอดไอจีพุ่งมากทะลุ 10 ล้านไปแล้ว จนทำให้แฮชแท็ก 10M Beside Win ติดเทรนด์อันดับ 1 ไปแล้ว ฉลองความปังที่ต้องบอกว่ายอดติดตามไอจีเพิ่มขึ้นอย่างไม่มีวันหยุดทำเอาเทรนด์ทวิตเตอร์ 28 กุมภาพันธ์วันนี้ฮอตเพราะวินไปเลย ต้องบอกว่ามาแรงและฮอตมากสำหรับวิน เมธวิน นักแสดงหนุ่มสุดฮอตจากค่าย GMMTV ที่นอกจากผลงานซีรีส์จะปังแล้ว งานพรีเซนเตอร์และอื่นๆยังปังไม่หยุด และล่าสุดกับซีรีส์ F4 Thailand ที่กำลังออกอากาศ ยิ่งทำให้ความปังฮอตต่อเนื่อง จนทำให้ยอดติดตาม IG ของหนุ่มวินนั้นทะลุ 10 ล้านสุดปังไปแล้วจ้า แฟนๆ พร้อมใจกันร่วมฉลองด้วยการพากันติดแฮชแท็ก 10M Beside Win ซึ่งแฟนๆ พร้อม support และติดตามผลงานของวินอย่างต่อเนื่อง และเป็นนักแสดงชายที่มียอดติดตาม IG สูงมากคนหนึ่งของวงการบันเทิงไทยเลยทีเดียว